สวัสดีครับ เนติเชาวน์ คงแก้วครับสำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นผู้สื่อข่าวครับ ที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS หมายเลข 3 ครับ
ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่คุณเนติเชาวน์ คงแก้วรายงานสดจากพัทยาจังหวัดชลบุรี คุณเนติเชาวน์เชิญค่ะ
คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับ ช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมข่าวไทย PBS ได้มาสำรวจการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาและพื้นที่ของเกาะล้านนะครับ ในส่วนของเกาะล้านจากการที่ได้ไปสำรวจ พบว่าหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าการเรียนสาขาวิชาภาษาไทยนั้น สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่สาขาวิชาภาษาไทยครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักพื้นฐานสำคัญเลยของการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นทักษะของการฟังการพูดการอ่านแล้วก็การเขียน กระทั่งไปถึงการเรียนเกี่ยวข้องกับวรรณคดี และก็วรรณกรรมของไทยครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักการใช้ภาษาไทย ที่ถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนที่นี่ครับ ซึ่งทักษะที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์ในการนำไปต่อยอดเกี่ยวกับการทำงานในแขนงวิชาต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารรูปแบบต่างๆครับ ตัวอย่างเช่นผมเลยครับเป็นผู้สื่อข่าว สิ่งที่นำไปใช้และก็เป็นประโยชน์ในการทำงาน ก็คือทักษะที่เกี่ยวข้องกับการเขียนและก็การอ่านครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในสาขาวิชาภาษาไทย สามารถนำไปต่อยอดในสายงานนี้ได้ครับทำให้การทำงานราบรื่นและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากความรู้ที่ได้จากการเรียนแล้ว อาจารย์ที่นี่ครับก็ได้มีการสนับสนุนนักศึกษานะครับให้ได้ลงพื้นที่ในการประกวดความสามารถ ถ้ามีโอกาสที่ดีมา ตามที่นักศึกษาสนใจ อาจารย์ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดที่เกี่ยวข้องกับการอ่านฟังเสียง การอ่านทำนองเสนาะหรือแม้กระทั่งการเขียน ถ้ามีโอกาสที่ดีเข้ามาอาจารย์ก็ได้มีการสนับสนุน เพื่อเป็นเวทีให้น้องๆทุกคนได้ต่อยอดในการแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ และในขณะนี้ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในรอบ portfolio ครับ โดยเปิดรับสมัครไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 7 มกราคมปีหน้าครับ นอกจากสาขาวิชาภาษาไทยแล้วครับ ยังมีสาขาวิชาอื่น ๆ ให้เลือกอีกมากมายครับ น้อง ๆ ที่มีความฝันมีความถนัดเฉพาะด้าน หรือมีความสนใจคณะใดเป็นพิเศษ ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยครับ ถ้าสนใจคณะไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและสมัครกันเข้ามาได้ครับ